เรื่องราวสุดหลอนประจำค่ำคืนนี้ เป็นเรื่องราวของนักศึกษาสาว ที่เพิ่งย้ายมาเรียนต่อในตัวเมือง เรื่องนี้เกิดขึ้นกับพิมพ์ นักศึกษาสาวที่เพิ่งย้ายมาเรียนต่อในตัวเมืองคันราชสีมา ด้วยงบประมาณที่จำกัด ไปแจ ไรมได เธอจึงตัดสินใจเช่าห้องพักราคาถูกในตึกเก่าแห่งหนึ่งที่ดูเงียบสงบ แต่ก็มีบรรยากาศที่แปลกตา ห้องของเธอคือห้องหมายเลข 13 ซึ่งเป็นห้องสุดท้ายที่ว่างอยู่บนชั้น3สุดทางเดิน ไม่มีใครเคยบอกเล่าอะไรเกี่ยวกับห้องนี้มาก่อน ตั้งแต่วันแรกที่ย้ายเข้ามา พิมพ์ก็รู้สึกถึงความเย็นยะเยือกผิดปกติในห้อง แม้จะเป็นช่วงกลางวันอากาศร้อนจัด แต่ภายในห้องกลับเย็นราวกับอยู่บนยอดเขา กลิ่นอับชื้นปนกลิ่นคล้ายธูปเก่าๆลอยโชยมาอ่อนๆ พิมพ์พยายามคิดว่าอาจจะเป็นกลิ่นของห้องเก่า แต่ความรู้สึกไม่สบายใจ ก็ยังคงอยู่ คืนแรกที่พิมพ์นอนในห้องหมายเลข 13 เธอตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะเสียงเคาะเบาๆที่ประตูก๊อกก๊อกก๊อก มันเป็นเสียงที่ดังสม่ำเสมอ พิมพ์ลุกขึ้นไปดูผ่านตาแมว แต่ก็ไม่เห็นใคร เธอคิดว่าอาจจะเป็นเสียงของลม หรือเพื่อนข้างห้องแกล้ง แต่เมื่อเธอกลับไปนอน เสียงเคาะก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังขึ้นและถี่ขึ้นกว่าเดิม ราวกับต้องการเรียกร้องความสนใจ หลายคืนต่อมา เสียงเคาะประตูยังคงปรากฏขึ้นทุกคืน บางครั้งก็มาพร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วๆที่ฟังไม่รู้เรื่อง แต่ให้ความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังยืนอยู่หน้าประตู และที่น่าขนลุกไปกว่านั้น คือรอยเปื้อนสีดำจางๆ คล้ายรอยมือ ที่มักจะปรากฏอยู่บนลูกบิดประตูห้องของเธอในตอนเช้า ทั้งที่เธอเช็ดทำความสะอาดมันทุกวัน พิมพ์เริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย เธอพยายามพูดคุยกับเพื่อนข้างห้อง และป้าเจ้าของหอพัก แต่ทุกคนกลับมองเธอด้วยสายตาแปลกๆ เหมือนเธอคิดไปเอง หรือบางคนก็หลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงห้องหมายเลข 13 จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้น ในคืนที่ฝนตกหนัก ฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้าง ห้องของพิมพ์ที่อยู่สุดทางเดินมืดมิด ไฟฟ้าดับพรึบลงทันที พิมพ์คว้ามือถือขึ้นมาเปิดไฟฉาย เธอได้ยินเสียงลมพัดจากหน้าต่างที่ถูกปิดสนิท และเสียงหยดน้ำจากเพดานที่ไม่มีรอยรั่วมาก่อน แล้วจู่ๆเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดัง รุนแรงและเร่งเร้า ราวกับมีใครบางคนกำลังทุบประตูจากด้านนอก ปัง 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 พิมพ์ยืนตัวแข็งด้วยความหวาดกลัว เธอได้ยินเสียงกระซิบที่เคยแผ่วเบา ตอนนี้มันดังขึ้นจนชัดเจน เข้ามาได้ไหม เสียงนั้นแหบพร่าและแห้งผาก ราวกับเสียงของคนที่ไม่เคยพูดมานานแสนนาน ทันใดนั้นเอง ลูกบิดประตูก็เริ่ม หมุน ช้าช้า พิมพ์กรีดร้องสุดเสียง เธอเห็นลูกบิดหมุนไปเอง ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกำลังบิดมัน เธอกระโดดถอยหลังไปชนกับผนังห้อง มือไม้สั่นไปหมด เธอเห็นประตูค่อยๆ แง้มออกเล็กน้อย และจากช่องว่างที่เปิดออกนั้น ดวงตาสีแดงชานคู่หนึ่งกำลังจ้องมองเข้ามา มันไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์ แต่มันเต็มไปด้วยความว่างเปล่า และความอลาด พิมพ์ไม่รอช้า เธอคว้ากระเป๋าเงินและวิ่งหนีออกจากห้องไปอย่างบ้าคลั่ง เธอวิ่งลงบันไดอย่างไม่คิดชีวิต โดยไม่หันหลังกลับไปมองแม้แต่วินาทีเดียว เธอวิ่งมาถึงชั้นล่าง และชนเข้ากับป้าเจ้าของหอพัก ป้าหันมามอง เธอด้วยสายตาที่เย็นชา พิมพ์เล่าเรื่องราวทั้งหมดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แต่ป้าเจ้าของหอกลับยิ้มแปลกๆ และพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่า ทำไมหนีไปล่ะหนู ไม่ได้คุยกับเขาหรอ พิมพ์รู้สึกว่าโลกทั้งใบกำลังหมุนคว้าง เธอจ้องมองป้าเจ้าของหอพักด้วยความตกใจ ป้าเจ้าของหอพักก้มลงมองพื้น และชี้ไปที่เท้าของพิมพ์ สิ่งที่พิมพ์เห็นทำให้เลือดในตัวเธอเย็นเฉียบ รอยเปื้อนสีดำคล้ายรอยมือที่เคยปรากฏอยู่บนลูกบิดประตูห้องของเธอ ตอนนี้มันปรากฏอยู่บนปลายเท้าของเธอ มันเป็นรอยมือเล็กๆ สีดำจางๆ ที่ดูเหมือนกำลังบิดเบี้ยวและบิดงออย่างน่ากลัว พิมพ์กรีดร้องอีกครั้ง เธอไม่ได้วิ่งหนีแค่จากห้องหมายเลข 13 แต่เธอวิ่งหนีออกจากตึกนั้นไปทั้งตัว เธอไม่เคยกลับไปที่ตึกนั้นอีกเลย และไม่มีใครเคยพบเธออีก ตึกเก่าแห่งนั้นยังคงตั้งตระหง่านอยู่ในตัวเมืองครอช ห้องหมายเลข 13 ยังคงว่างเปล่า และเล่ากันว่าบางครั้งในยามค่ำคืน จะมีคนได้ยินเสียงเคาะประตูแผ่วๆ และเสียงกระซิบที่ชวนขนหัวลุกดังออกมาจากห้องนั้น ราวกับว่ายังมีใครบางคนหรือบางสิ่งกำลังรอคอยที่จะเปิดประตูให้พวกเขาเข้ามา